ครับหลังจากเข้าเสร็จธุระครับก็กินข้าวเช็คเอาท์เรียบร้อยครับก็นั่งรถกระป๋อครับไปที่สถานีรถบัสที่ต่อรถไปที่ท่าเรือดอนสักครับ Connect the local bus to uh, bus station to connect the big bus to the pier. โคตรอิ่มเลย ยินดีต้อนรับครับสู่เรือเร็วลมพญาครับ ลมพญา fast safe convenient high speed Catamaran ลมพญา I uh, decide to um, buy the ticket of ลมพญาตัดสินใจไปลมพญาครับผม to พะงัน ไปเกาะพะงันโดยเรือตารางเดินเรือลมพญา High Speed Catamaran นะครับ รูปเรือเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ This boat I gonna ride to Phangan Island นี่ครับ ลมพญา นี่ครับ From here we are here go to Phangan. The price is about five hundred and fifty baht or is about one one five one five dollar for catamaran boat. This is at the table time.
พี่อ้อยพี่อ้อยมารับลูกค้าขอส่งที
A lot of people go for a fullmoon party. You can see that a lot of farang, the foreigner waiting for the boat. Kata Catamaran boat back there. Oh, fishing here.
ปลาเยอะไหมพี่
มีโลมาสองสามตัวขึ้น
มีโลมาด้วยเหรอ
นั่นไงสีชมพูกระโดงมันโผล่เห็นไหม ขึ้นอยู่สองสามตัว
อ๋อ จะได้โลมาเหรอพี่
ไม่ไม่มันไม่กินเบ็ดหรอก หนีมันไล่กินลูกปลากระบอก
ดุไหมพี่นิสัยมัน
ไม่
ไม่ดุ
ปกติอยู่แต่มัน ไม่เข้าใกล้คนหรอก
ครับ fishing rod โอ้ห้อง วี ไอ พี โอ้สุดยอดเลย Superb. Very good. นี่ครับเรือลมพญาครับจะมีห้อง วี ไอ พี room ครับ This is วี ไอ พี room of ลมพญา boat. Very very good, very nice. ที วี air conditioner. โอ้โห ป๋าสวัสดีครับ สบายดี